สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สำหรับทริปนี้เราก็ออกมาตีหมึกกันนะครับ บริเวณ หาดคลองม่วงนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าร้าน Boat Coffee นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังผมนี่คือร้าน Boat Coffee นะครับ ช่วงนี้ก็ ประมาณ4 โมง 4 โมงกว่าๆนะครับ เกือบจะ5 โมงแล้วนะครับ น้ำกำลังขึ้นนะครับ สภาพหมายก็ลม ไม่ค่อยมีนะครับตอนนี้ นี่นะครับ สภาพหมายด้านหลังน่าจะย้อนแสงไปสักนิดนะครับ ตอนนี้ก็ทีมงานอยู่ด้านหลังนะครับ เริ่มลงกันไป3 คนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมผลงานกันครับ
ตอนนี้เราก็เดินทางออกมาตีหมึกกันนะครับ กะว่า หมายแรกก็จะเป็นตรงบริเวณโบ๊ทกาแฟนะครับ นี่นะครับถึงหมายแล้วนะครับ พอดีเมื่อกี้ก็ทีมงานออกมาก่อนเลยนะครับ น่าจะลงกันไปแล้วเอากำลังลงกันพอดีครับ นี่ครับสองคันมาจอดรออยู่แล้วครับ
โอ้ย วันนี้พอดีหลังเลิกงานนะครับ ก็เลย ลงมา ตีหมึกนะครับ เดี๋ยวเราก็ ไปชมบรรยากาศกันนะครับ ช่วงนี้ก็พระอาทิตย์ตกพอดีนะครับ <coughs> ช่วงเย็น ไปครับ เดินเข้าหมายครับ ตอนนี้ก็ ประมาณ เกือบ น่าจะ 4:40 ไปแล้วมั้งครับตอนนี้ ก็ด้านขวาเราก็จะเป็น ร้าน Boat Coffee นะครับ วิวสวยมากครับที่นี่ นู่นนะครับ ทีมงานลงมาแล้วตอนนี้ 3-4 คนนะครับ ผมจะลงได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า สภาพหมายย้อนแสงนิดนึงครับ โอ้น้ำเต็มด้วย ถ้าตียากนะครับ ไปครับเข้าหมาย โอ้ย น้ำลึกใช้ได้เลยนะครับเนี่ย <laughs> เชี่ยเว้ย เสี่ยงไปไหมนี่ น้ำลึกใช้ได้เลยนะครับตอนนี้ แล้วแน่เดินไปแน่ ฮะ เดินไปนู่นเหรอ โห ดูท่าจะลำบากไปไหมเนี่ยครับเนี่ย นี่นะครับหมายเราต้องเป็นสภาพนี้นะ ลำบากลำบาก เดี๋ยวเราเข้าไปสัมภาษณ์นักเตะกันก่อนไหมครับ ตอนนี้ทีมงานก็โดนไปเลยครับหนึ่ง กี่ตัว เฮ้ยอีก2 แต้มแล้วอ่ะ กล้องยังมาไม่ถึงนะ พี่โรดก็โดนไปแล้วครับ2 แต้มครับ ดูตัวหน่อยดูตัวหน่อย เฮ้ย บ้า ไม่เล็กนะครับ ไซส์กำลังดี2 แต้ม มืด
สดกว่านี้ก็ลงไปดำกินครับ
สด โอ้โห เรียบร้อยครับตอนนี้ เข้าหมายนะครับอยู่หน้า ไอ้โบ๊ทกาแฟนะตอนนี้ เมื่อกี้ก็ พี่โรดโดนไปแล้ว2นะครับพี่เบิร์ดโดนไป1นะครับ ไปก้อนหินฝั่งนู้นไม่เจอนะครับพี่เบิร์ดได้มาตัวเดียว ตอนนี้ก็มาลอยคออยู่หน้าโบ๊ทนะครับ น้ำประมาณอกนะครับ ดูว่ามันจะมีตัวไหมครับ น้ำกำลังจะเต็ม พระอาทิตย์กำลังจะตกพอดี วิวน่าจะสวยนะครับดูในกล้อง แต่เมื่อยมือนะครับตกแบบนี้เมื่อยมือมาก แต่วิวสวยมากครับ เมื่อยมือนะครับ พอดีมันมีเมฆบัง ดวงอาทิตย์นิดนึงนะ จริงๆมันต้องเอาช่วงที่ แดดแรงๆนะครับ น้ำใสๆน่าจะมีตัวเยอะนะครับ แต่วันนี้บรรยากาศ ดูสภาพด้านหลังนะ มันมืดมาอีกแล้ว เดี๋ยวก็หากันต่อนะ อาจจะมีตัวให้เล่นอีก ฮะ ได้ พี่เบิร์ดหน้าโซดีกว่า เดี๋ยวจะเปลี่ยนหมายนะครับตอนนี้จะเปลี่ยนไปเป็นหน้าโซวิเทลนะครับ เพราะว่าตรงนี้รู้สึกจะ ไม่ผ่านนะ <laughs> หมายนี้ฟาดไปเลยนะครับ3ตัว ที่เบิร์ด1ตัวนะครับ แล้วก็พี่โรด2ตัว เดี๋ยว นี่มาดูตายหรือยังไม่รู้
หายไปหนึ่งเพราะว่าพาไปเดินทัวร์
พาทัวร์มาตายไป1นะครับ นี่ ไซส์ กำลังดีนะครับ
ใส่ต้มมาม่าครับ
ไซส์ตัวมาม่า <laughs> โอเคครับไปหน้าโซวิเทลกันต่อนะครับหมายนี้ น่าจะไม่โอเลยนะครับ เดี๋ยวจะย้ายหมายไปโซวิเทลนะครับ
ลงอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ลงเนี่ย
ไม่ไปเจียว ย่องมานิดนึง ตอนนี้ก็ถึงหมายนะครับหน้าโซวิเทล ทำไมมันเหมือนมันมีคลื่นนะพี่ เหมือนมันมีคลื่นนะ
อืม ระวังนะมันเกี่ยวหัวกันอยู่
ตอนนี้ก็ ถึงหมายครับหน้าโซวิเทล เหมือนคลื่นจะมากกว่าฝั่งนู้น
เกี่ยวเลย ขอ เกี่ยวไว้
ของผมขึ้นสนิมหมดแล้ว
เกี่ยวนี่เกี่ยวกับไอ้นี่นะ ได้ไหมเกี่ยวกับไอ้ตาข้างล่าง
ไม่ได้
โอเค
ไปครับ เอาเลย บรรยากาศโคตรสวยนะครับตอนนี้ พระอาทิตย์ตก อยู่ระหว่างเรือพอดีนะเดี๋ยวเดินลงไปอยู่ ระหว่างเรือสองลำ ตัวนี้สวยกว่าอีกพี่เบิร์ด มันอยู่ระหว่างเรือสองลำครับ สรุปทริปนี้เหมือนจะมากินวิวนะครับเนี่ย ไม่ใช่มากินหมึกนะมากินวิว วิวสวยจริงนะแต่ว่า น้ำขุ่นไปนิดแล้วก็ ลมแรงเอาโดนแล้วครับโดนแล้วใช่ไหมเบลใช่ไหม
อะไรเบิร์ด
ใช่แล้วพี่เบิร์ดใช่แล้วใช่แล้วมาแล้วครับหนึ่งตัวโอ้ย พากเสียงอยู่ดีๆนะครับ พากกล้องอยู่ดีๆใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ครับใช่พี่เบิร์ดโชว์กล้องหน่อยพี่ เฮ้ยพอดีเลยอ่ะแบบโอ้ยไฮไลท์ได้เลยอ่ะ <laughs> เปิดกล้องพอดีติดพอดี ว่าแต่วิวสวยจริงอะแต่ว่า
มาม่ามาแล้วครับ
หมึกมาม่าครับหมึกมาม่า
ทำไมถึงเรียกว่าหมูมาม่า
ตัวมันเล็กไงพี่ กำลังต้มมาม่า
ปล่อยลมเออ
แสดงว่า
มีเสียงเลยถ้าไม่ได้มีเสียงลอกนี่เบิร์ดไม่ออกเสียงเลย
มีตัวครับมีตัว
ใช่ ผมว่าเกะกะอยู่ว่าได้ไม่ได้วะ
หมึกมาม่ามาแล้วหมึกมาม่า แสดงหากันต่อได้ครับ
มีตัวอย่างนี้ก็ชื่นใจ
แต่น้ำขุ่นไปนิดนึงครับตอนนี้ แต่บรรยากาศนี่อยากได้
ฮะ ไกล
กล้องมามากเลยตอนนี้นี่
ปล่อยจมเลยเหมือนกัน
70-200นี่โคตรสวยรูปนี้นี่ แม่มากินจังหวะดีด้วยนะจังหวะเปิดกล้องพอดีเลย เปิดกล้องช่วงตีแล้วก็ช่วงโดนโอ้โห
ผมอยากตีจังหวะเนี้ย
กบชุดนี่จังหวะนี้ยิงหายากพี่กะยากอะบางทีอะ เหมือนไมโครจิกเหมือนกันหายากมากจังหวะแบบนี้ โอเคครับเดี๋ยวเรามาหาตัวต่อไปกันต่อ บรรยากาศนะครับ อันนี้ก็อยู่หน้าโซวิเทลแล้วครับตอนนี้ มืดฝนมานิดหน่อย ฝั่งนู้นก็มีเหมือนจะถ่ายพรีเวดดิ้งหรือว่าถ่ายเล่นกันนะไม่รู้ นู้นก็สะพานแร่นะครับ ตอนนี้ก็เรือเข้านะครับ เดี๋ยวเราไปหาผู้นานกันต่อนะครับ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยต้องเปิดไหมเนี่ย โอเคครับ เฮ้ย
ฝั่งนู้นเลยพี่มีติดอยู่
หมึกมาม่าครับหมึกมาม่า วืด โอเคครับโอ้ย มาอีกแล้วครับหนึ่งตัว ไซส์มาม่าอีกแล้วเฮ้ย อะไรวะ เหมือนจำใช่เมื่อกี้ เริ่มมาครับเริ่มมาแล้วครับ มันเริ่มมาแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้ว ใช่มันไหม ทำไมมันเบาเบาเบรก
หมึกมาม่าไง
มันจะโดนนะครับ ใช่ไหม ไหนอะ อะไรวะเนี่ยหลอนนี่กัน เฮ้ยหลุด
รุด
ใช่เมื่อกี้หลุด
มาม่ารุด เห็นหน้าหลุดตรงหน้าเลย
เออนี่เมือกมาเลยเนี่ย เล็กจัดครับ
ถ้าไปว่าอาจจะได้รางวัลหมึกเล็กนะ
เออจริงๆเมื่อกี้ ไม่ไกลไม่ไกลอยู่ใกล้ๆนี่แต่ว่าทิ้งลึก
อยู่ปลายแนวหินเนี่ย แต่ว่ามันจะลึกหน่อย
โดนสองรอบนะเมื่อกี้ เอาละครับเอาละครับ เจอหลุมแล้วเจอหลุมแล้ว เจอหลุมแล้วครับเจอหลุมแล้วครับ
นี่ลงหมึกมาม่าครับ
ยังโอ้ย
หมึกมาม่า
มัน ฝ่าหลากไส้เลย นี่ข้างหน้านี่
มองภาพนี้
เอานี่ไงโดนแล้ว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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แนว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  หนวดเดียวด้วยครับโอ้ยมึงมาม่า อะจุย อีกหนึ่งตัวครับ เอาไปใส่ไปกัน โอ้ย
อะไรอ่ะลอยอ่ะ
มันปน
อ๋อ
หมึกมาม่าก็เอานะครับโอ้ย ดัมปี้ หมึกมาม่ามาแล้วครับหมึกมาม่า ขุด
อยู่ตรงนี้
นั่นแหละแกเคเนี่ยมันลากตามมันมาเยอะ มาเลยนะครับ มาเรื่อยๆครับทีนี้มาเรื่อยๆ
นี่ไง
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว เฮ้ยตัวนี้มีไซส์ตัวนี้มีไซส์ เปียวมาไกลไกลกลองที่ยานพ้นได้กลองเลยเหรอ เฮ้ยกำลังเลีย <laughs> เรียบร้อยครับ เจอกองครับเจอกอง โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดน พี่มาตรงนี้เลยพี่
มึกอยู่แนวหินนี่
มาถึงนี่เลย
อยู่แนวหินตรงนี้
เนี่ยอยู่นี่หมดเลยนี่ โดนอีกแล้วมาแล้ว โดนลอยละลิ้วปลิวละล่องมาแล้วครับ สวย อีกหนึ่งตัว
โอ้ยไม่ถึง แค่นี้ครับ
อมมิดเลยอ่ะ
ใส่กำลังห้าวอ่ะ
เอาเฮ้ย มันไม่ปล่อย ต้อง ถ้าติดหมึกแล้วนะต้องล้างโยมันออกด้วยนะสีดำๆ เดี๋ยวมันจะไม่กัด ใกล้ๆกันไม่ต้องไปไกล ไม่ต้องไปไกล ทิ้งดิ่ง ลึกๆนิดนึง
ทันไหมไม่ถึง
ฮะ ไม่ถึง
ไม่ทันไม่ทัน แต่
เออ
เย็นครับ
เฮ้ยต่อเดี๋ยวต่อแล้ว ต่ออีกแล้วต่ออีกแล้ว ตัวมันเล็กไงพี่มันตอดเลย น่าจะเล็กเกิน เฮ้ยนี่ เฮ้ย
ตามมา
มาถึงโยนะครับ โดนแล้ว เฮ้ยหลุด อยู่นี่
ตามก็มันเพนะวะ
ได้แล้ว คืบเดียว
ถอยนะถอยนะ
นึ่งจวงขั้นนี่
มันกินลึกลงไปสักนิดนะ
เฮ้ย กิน
โดนครับโดน
เฮ้ยโดนอีกแล้ว
มาม่าครับ
โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว เฮ้ยมาม่าสวยๆอ่ะ โดนอีกแล้ว สีอะไรอ่ะสีแดงกันไหม สีแดง อ๋อ อันนี้สีชมพู
มาสักทีนึง
โดนอีกแล้วครับ ลืมเวลาจะไม่เอาเบ็ดมาอีกก้อนนึง นี่เบ็ดเลือด2 ขีดละ แต่ว่านายเลยไม่ค่อยเห็นเลยนี่
มีสีแล้วมั้ย
สีส้ม กับชมพูลั่งชมพูแต่ไม่โดนเลย
ใช่เลย วิ่งก็มา
สรุปผลครับวันนี้ หมึกหอมนะครับ มันเห็นหรือเปล่าไม่รู้
โทฟี่อยู่ที่อันนี้ครับ
แต่ไฮไลท์อยู่นี่ครับนี่ หมึกยักษ์
นี่ ไม่ถ้าเกิดเราเกี่ยวขึ้นมาถ่ายได้รูปไหม
เกี่ยวขึ้นมาได้ไหมเกี่ยวมาเลย
เออนี่เดี๋ยว
นี่ครับตัวใหญ่ เอาแล้วพี่หันตัวพี่มาเลย แสงได้พอดี นั่นแหละ หันมานี่มันเป็นวิดีโอนะพี่เดินข้ามมาเลยเดินข้ามมาเลยเดินข้ามมาเลย โอเคดูตัวครับดูตัว ดูไซส์ ไม่พี่ยืนอย่างนิ่งเลยพี่ผมวิ่งกองขึ้นนี่ ดูตัวครับ
ถ่ายรูปได้ไหม